สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์ สายมันครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่กำลัง ฮิตกันอยู่ในช่วง 2023-2024 นะครับในช่วงปีนี้มาแรงเลยนะครับอาชีพรถสไลด์มาเจอ 10 ล้อสไลด์ FTR 240 คันนี้เดี๋ยวให้ดูความหล่อความสวยนะครับสเปคนะครับเป็น 10 ล้อ 10 ล้อระบบ ถุงลมนะครับด้านหลังจะยกล้อได้นะครับเวลารถเบาเราก็วิ่ง 6 ล้อ ครับรถหนักก็ วิ่ง 10 ล้อนะครับตัวนี้ รายละเอียดของถาดสไลด์นะครับถาดสไลด์ก็อยู่ประมาณ9 เมตรกว่าๆนะครับใช้เหล็กหนามากก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ บิงโก้นะครับที่ อนุญาตให้ รีวิว คันนี้เพราะว่าผมเจอมานานแล้วนะครับขับผ่านไปผ่านมาก็เจอกันบ่อยครั้ง นะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มารีวิวพี่บิงโกแกก็มีรถสไลด์นะครับเยอะมากประมาณ4คัน แต่วันนี้น่าจะออกวิ่งงานทั้งหมด ทั้ง3คันแต่ว่าเหลือคันนี้ไว้นะครับจอดไว้ก็น่าจะ รอวิ่งงานเหมือนกัน เราก็เลยถือโอกาสที่ดีนะครับมารีวิวใครที่ รถสตาร์ทไม่ติด รถเสีย นะครับรถเกิดอุบัติเหตุนะครับเรียกใช้บริการได้24ชั่วโมงนะครับกับ เฮียบิงโกนะครับหรือว่าบริษัทบิงโกกรุ๊ป นะครับเบอร์โทรก็ 0861444224 ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น เบอร์โทรข้างล่างคลิปไว้ให้นะครับเผื่อ มีใครสนใจที่อยากจะขนย้ายเคลื่อนย้ายนะครับได้หมดเลยนะเพราะว่าแกมีรถสไลด์หลายขนาดมากไม่ว่าจะเป็น6ล้อกระบะนะครับแล้วก็10ล้อคันนี้แหละมาดูของแต่งนะครับ หลักๆเลย ที่โดดเด่นที่สุดเลยก็จะเป็น ล้อกระทะชุบโครเมียมนะครับ จะเป็นชุบโครเมียม ทั้ง10ล้อเลยนะครับสวยงามมากยางก็จะขนาด 225/70 R 225นะครับก็คือน่าจะเป็นขอบ19นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่า ตัวพี่บิงโกไม่อยู่ผมให้คนขับแกนะครับโทรไปสอบถามว่ารีวิวได้หรือเปล่าแกก็ตอบมาอย่างโอ้โหเป็นเกียรติเลยบอกว่ารีวิวได้นะครับตัวนี้นะครับ วินก็ใช้ใหญ่อยู่นะวินใช้ใหญ่อยู่น่าจะประมาณกี่ตันเนี่ยถาดสไลด์ด้านบนนะครับก็จะแปะเลสนะครับรอบเลย แปะเลทรอบแล้วก็ตัวนี้จะเป็นฐานเหล็กนะครับ สวยงามมากกล่องเครื่องมือสแตนเลสส่วนล้อหน้าก็กระทะชุบโครเมียม นะครับ หล่อๆเลยรถอาจจะ ยังไม่ได้ล้างนะเพราะว่าผมมาแบบ เรียวๆแบบชุกละหุกนะครับก็มีบังโคลนนะครับหรือว่าซุ้มล้อที่ว่าใส่โครเมียมหรือว่าใส่สแตนเลสครอบสแตนเลสนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายครับไฟท้ายก็คือสุดมากนะเป็นแนวของญี่ปุ่นนะครับสวยงามมากน่าจะราคาได้จะเอาเรื่อง เรียกใช้บริการได้นะครับเพราะว่าแกมี หลายคันนะครับหลายขนาดนะครับเลือกใช้ให้ถูกวิธีรายได้ผม ยังจะไม่พูดถึงนะครับเพราะว่ามันต้องสัมภาษณ์แกอีกครั้งหนึ่งรายได้เราจะไม่พูดถึงนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องรายละเอียดคันนี้เป็น FTR 240 เป็น10ล้อนะครับผมจะบอกว่าแท่นเตี้ยก็ไม่ใช่นะเพราะว่ามันเป็นกระทะ ขอบ19 17เอ้ย18 19นี่แหละราวๆนี้นะครับโอ้มาฝั่งนี้ก็ย้อนแสงหน่อยนึงก็ผมบอกเลยว่าอาชีพนี้นะครับเป็นอาชีพที่ผมใฝ่ฝันมากผมอยากจะมีมากสักคันนะครับแต่ผมไม่เอา10ล้อหรอกผมจะเอา6ล้อก็พอนะครับเพราะว่า10ล้อค่อนข้างที่จะค่าใช้จ่ายน่าจะเยอะนะครับมีอะไรบ้างค่า service หลายๆอย่างผมต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับไม่ใช่หัวไทยนะครับเป็นหัวญี่ปุ่นหัวเก่านอกนะครับแต่ว่าเครื่องไทยนะครับแค่ยกหัวนอกมาใส่ นี่เลยสติกเกอร์ สวยๆก็บิงโกกรุ๊ปนะครับก็คือเสี่ยบิงโกหรือว่าเฮียบิงโกนะครับ บริหารงานเรียกใช้บริการได้24ชั่วโมงใครที่หาเพจหาเฟซไม่เจอก็เบอร์โทรเลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ขนย้ายรถเสียรถ เกิดอุบัติเหตุนะครับขนย้ายสิ่งของที่รถกระบะขนย้ายไม่ได้ก็เรียกใช้บริการตัวนี้ถาดสไลด์นะครับต่อมาจากอู่ช่างเขียว นะครับหรือว่าอู่สำเริงรุ่งเรืองกิจ รถสไลด์นะครับสวยงามมากถาดสไลด์ก็คือแบบโอ้โหทรงที่ผมชอบมากเลย ระบบช่วงล่างนะครับตัวนี้ ช่วงล่างผมบอกเลยว่า จะเป็นระบบถุงลมเดี๋ยวผมให้ดูนะมันจะเป็นระบบถุงลม ยกล้อได้นะครับพับเก็บล้อได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วย ไฮดรอลิกสำหรับค้ำเวลาขึ้นรถหนักเวลาขึ้นของหนักนะครับท้ายจะได้ไม่ แตะพื้นมากไม่ห้อยมากนะครับท้ายเราจะอาจจะ แข็งแรงนะครับเสริมความแข็งแรง ต่อการใช้งานได้เยอะ วันนี้รีวิวแบบ โดดๆนะ ก็สวย นะเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ สายบรรทุกกำลังมอง นะครับกำลังที่จะ เริ่มนะครับใครที่กำลังที่จะเริ่มมา เล่นรถสไลด์ก็ รายรับรายจ่ายเดี๋ยวอีกคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะครับเดี๋ยวรอรถมาจอดครบก่อนทั้ง4คัน เดี๋ยวผมจะไล่รีวิวทั้ง4คันให้ชมแล้วก็จะพูดถึงรายละเอียด ทุกอย่างเลย อันนี้น่าจะ ประมาณนี้นะครับของแต่งนะครับผมบอกเลยว่าแกน่าจะไปต่อได้เยอะนะครับเพราะว่าแกมี รถหลายคันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นมุมการใช้งานนะครับ ก็คือสไลด์ถาดยาว9เมตรนะครับ9เมตรกว่าๆเกือบ10เมตรอ่ะทุกคน ผมบอกให้สวยงามมากนะถาดขนาดนี้นะครับสเปคขนาดนี้ผมบอกเลยว่าถ้าไปขนย้ายนะครับพวกรถบรรทุก นะครับเป็นข้อเกษตรดัม นะครับจะสวยงามมากตัวนี้เป็น FTR 240 นะครับถาดสไลด์กองพื้น โอ้ ข้างหลังโอ้โห สไลด์ แบบ อ่ะ โหยาวมาก นี่ครับเป็นถาดสไลด์กองพื้น สวยงามมากวิน ใช้กี่ตันเนี่ยพี่ประมาณ โอ้โห วิน20ตันเลยตอนแรกผมบอก5ตันนะทุกคนไม่ใช่5ตันนะอันนี้เป็นวิน20ตัน นะครับสามารถลากรถที่เกิดอุบัติเหตุที่แบบอยู่ในคลองลึกๆได้เลยก็คือสะดวกสบายในการใช้งานมากนะครับ สวยงามอันนี้ก็ถาดตัวนี้นะครับมันยาว9เมตรกว่าๆรับน้ำหนักได้อยู่ประมาณที่12 ถึง 13 ตันนะครับตาม น้ำหนักกฎหมายที่กำหนดเขากำหนดให้เนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่าสไลด์นะครับได้กี่คันได้กี่ น้ำหนักนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับตามนี้เลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นสไลด์ รถโฟล์คลิฟต์นะครับ 3-4 คัน 2 คัน แล้วแต่นะครับหรือสไลด์ เรือใหญ่ๆนะครับลงทะเลโอ้โห เข้าท่าเลยนะผมว่าก็ขอบคุณไปยังเฮียบิงโกนะครับที่อนุญาตให้ถ่ายทำนะครับรีวิว เจ้า FTR 240 คันนี้ นะครับ เป็นสไลด์ออน นานๆทีจะได้ถ่ายรถสไลด์นะ ปกติผมจะรีวิวแต่10ล้อ หัวลากพวกนี้รถไถพวกนี้นะครับ แต่วันนี้เรามาดูอาชีพที่แบบ ผมกำลังมองเลยนะครับ ถ้าได้กำลังใจจากท่านผู้ชมหลายๆ ฝั่งหลายๆด้านนะครับ มีงบประมาณหน่อยนึงก็ ว่าจะจัดสไลด์6ล้อ สไลด์6ล้อถาดกองพื้นแบบนี้เลยนะครับ ชอบมาก ก็น่าจะมาวิ่งเองแล้วก็ถ่ายคลิปนะ สเปคคร่าวๆนะครับ รายละเอียดคร่าวๆนะ ที่ผมเล่ามา ก็คือสุดสุดแล้วนะครับคันนี้ วินเหลือๆเลย20 ตันทุกคน โอ้โหวินเหลือๆเลย20 ตัน ตอนนี้รถอายุอานามก็ผมเห็นนานแล้วนะ ทุกคน แบบ สภาพยังสวยกิ๊กเหมือนเดิม สวยงามมาก โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ ถ้าใครรถเสียรถเกิดอุบัติเหตุ จะย้ายของนะครับ จะย้าย บ้านเล็กๆบ้าน ทาวน์เฮาส์นะครับ บ้านจัดสวนพวกนี้ นะครับ รถเสียสตาร์ทไม่ติด รถเกิดอุบัติเหตุทุกอย่างได้ 24 ชั่วโมงเลยที่เฮียบิงโกนะครับ 0861444224 ครับ โอ้โห เบอร์สวยซะด้วย เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโอลีฟท์สายมันด้วยครับทุกคนครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวมารีวิว ของเฮียบิงโกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนรถที่จอดครบหมดแล้วนะครับ ทั้ง 4 คัน เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องรายละเอียด รายได้ นะครับ แล้วก็รายจ่ายของรถสไลด์นะครับ ราคาของรถสไลด์ นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ